เมื่อเช้านี้ผมเห็นข่าวที่ทำให้ผมตื่นเต้นมาก นั่นก็คือ เอ ไอ เล่นโกะชนะนักเล่นมืออาชีพที่เป็นมนุษย์ได้แล้วครับ สวัสดีครับ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ไอ้ข่าวเนี่ยนะครับเป็นเรื่องใหญ่น่าตื่นเต้นยังไง ก็เห็นว่า เอ ไอ เอาชนะนักเล่นหมากรุกที่เป็นแชมป์โลกได้ตั้งนานแล้วนี่ครับ แต่ที่จริงแล้วนะครับโกะหรือหมากล้อมเนี่ยเป็นเกมที่มีความซับซ้อนมากกว่าหมากรุกเยอะมากเลยนะครับ กฎการเล่นโกะนะครับไม่ได้ซับซ้อนเลย แต่ว่าเพราะว่ามันเป็นกฎที่เรียบง่าย มีเงื่อนไขน้อยมาก เลยทำให้มีทางเลือกเยอะมากในการเล่นครับ กฎคร่าวๆก็คือมีหมากดำกับหมากขาว แล้วก็ผลัดกันลงบนจุดตัดบนกระดานขนาด สิบเก้าคูณสิบเก้า เซน เพราะฉะนั้นมีจุดทั้งหมด สามร้อยหกสิบเอ็ด จุดที่ลงได้ในตอนต้นนะครับ และใครล้อมพื้นที่ได้มากกว่าชนะ ความจริงมีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆอีกไม่กี่ข้อนะครับ แต่ว่าผมขอเอาแค่นี้ก่อนละกัน เรามาคิดกันดูนะครับว่าเกมนี้มันซับซ้อนขนาดไหน ตาแรกสามารถลงได้ สามร้อยหกสิบเอ็ด วิธี ตาที่สองสามารถลงได้ สามร้อยหกสิบ วิธี ตาที่สามสามารถลงได้ สามร้อยห้าสิบเก้า วิธีไปเรื่อยๆนะครับ โดยถ้าเกิดเราคิดกันแบบคร่าวๆสุดๆแล้วเนี่ย เราสามารถหาขอบเขตบนของจำนวนเกมที่เป็นไปได้ก็คือ สามร้อยหกสิบเอ็ด factorial หรือก็คือ หนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่ จนถึงคูณด้วย สามร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่ง ค่าของไอ้ตัวนี้นะครับมีอยู่ที่ประมาณ สิบ ยกกำลัง เจ็ดร้อย หรือก็คือ หนึ่ง และตามด้วย ศูนย์ เจ็ดร้อย ตัวเลยนะครับ ส่วนเทียบกับหมากรุกจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ยกกำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ซึ่งก็ลองคิดดูว่ามันต่างกันจำนวนหลักมันต่างกันนะครับ มันไม่ได้ห่างกันอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าเท่า แต่มันห่างกันที่ สิบ ยกกำลัง ห้าร้อย กว่าเท่า เพราะฉะนั้นความซับซ้อนของเกม สอง เกมนี้มันต่างกันเยอะมากขนาดนั้นเลยทีเดียว ข่าวเมื่อเช้าที่ว่านะครับก็คือโปรแกรมปัญญาประดิษฐ์ที่ชื่อว่า AlphaGo ของ Google นะครับ สามารถเอาชนะนักเล่นโกะมืออาชีพที่เป็นแชมป์ยุโรป ชื่อว่าฟานฮุยหรืออะไรบางผมไม่แน่ใจเรื่องการออกเสียงนะครับ แต่ชนะไปได้ ห้าต่อศูนย์ เกม โดยที่ ฟานฮุยไม่ได้วางแต้มต่อไม่ได้วางหมากต่อให้กับตัว AlphaGo ก่อนด้วย นี่เป็นข่าวที่ตื่นเต้นมากสำหรับผม เพราะว่าโกะเนี่ยเป็นเกมที่ผมเล่นมาตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมแล้ว แล้วก็ เอ ไอ ก็เป็นเรื่องที่ผมสนใจอยู่แล้วนะครับ และความจริงผมไม่คิดว่าจะได้เห็นวันที่ เอ ไอ สามารถเอาชนะ นักเล่นโกะมืออาชีพได้ในคือผมไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ครับ อาจจะแบบว่าไม่รู้อีก สิบยี่สิบ ปี แต่ว่า มันมาถึงวันนี้ซะแล้วนะครับ แล้วโปรแกรม AlphaGo ที่ว่านี้ต่างกับ เอ ไอ อื่นๆยังไง ในเกมอย่างโกะหรือหมากรุกนะครับ ที่ ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายมีข้อมูลทั้งหมดก็คือแต่ละฝ่ายไม่ได้มีการซ่อนอะไรเอาไว้ไม่เหมือนกับเกมไพ่ที่มีการซ่อนไพ่ในมือ หรือว่าเหมือนเกมที่มีการทอยลูกเต๋าที่มีการสุ่มเข้ามาเกี่ยวข้อง เกมนี้ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นเกมที่มีข้อมูลโดยสมบูรณ์นะครับ ตามทฤษฎีแล้วนะครับ เกมแบบนี้คอมพิวเตอร์สามารถไล่กรณีทั้งหมดของเกมได้และสามารถบอกได้เลยว่าโอเค คนเดินก่อนจะชนะหรือคนเดินหลังจะชนะ แล้วก็จะสามารถหาวิธีการที่ดีที่สุดในการเล่นเอาเล่นแข่งกับคู่ต่อสู้ได้ แต่ประเด็นคืออย่างที่ผมบอกนะครับ ความซับซ้อนของเกมนี้มันสูงมากอยู่ที่ สิบ ยกกำลัง เจ็ดร้อย วิธีการเล่นเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์ไม่สามารถแตก ต้นไม้เขาเรียกว่าต้นไม้นี้ออกมาได้ทั้งหมดนะครับ วิธีการที่ส่วนมากใช้นะครับก็คือในจากรูปแบบของกระดานตอนนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์จะมองไปข้างหน้าประมาณ สิบถึงยี่สิบ ตา แล้วก็วิเคราะห์ว่า แบบไหนเดินแบบไหนจะทำให้มีโอกาสในอนาคตดีที่สุดนะครับ แต่ว่าส่วนมากไอ้ตัววิธีการลงหรือว่า วิธีการประเมินสถานการณ์เนี่ย จะถูกโปรแกรมโดยมนุษย์ก็คือมนุษย์ จะจะเขียนโปรแกรมบอกว่าถ้าเกิดกระดานหน้าตาประมาณนี้จะวิเคราะห์ยังไงว่าดูว่า กระดานแบบนี้กับกระดานแบบอื่นอันไหนดีกว่ากันนะครับ แต่ว่า AlphaGo เนี่ยใช้วิธีการที่ไม่เหมือนกับโปรแกรมอื่นๆ ซึ่งเขาบอกว่าใช้วิธีการเลือกแบบมอนเตคาร์โลซึ่งก็คือเป็นแบบธรรมดาคือการสุ่มจาก ดูจากสถานการณ์ว่าอันไหนดีกว่าไม่ดีกว่านะครับ กับอีกอย่างนึงก็คือใช้ Deep Neural Network หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นโครงข่ายที่คล้ายๆกับโครงข่ายของระบบประสาทในสมองของมนุษย์เราเองเนี่ยนะครับ หลังจากที่ออกแบบไอ้ตัว Neural Network ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะเอา กระดานเอา บันทึกหมากของมนุษย์ที่โปรเขาเล่นกันเนี่ย เห็นในบล็อกก็บอกว่า สามสิบ ล้านตา ให้ป้อนให้กับคอมพิวเตอร์ ให้คอมพิวเตอร์มันเรียนรู้ว่าแบบไหนดี วางหมากแบบไหนดี สถานการณ์แบบไหนดี อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เรียนบันทึกหมากมาหมดแล้วเนี่ย ก็จับเอาคอมพิวเตอร์ตัวมันเองนะครับ ให้มันแข่งกับตัวเอง แล้วก็ฝึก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  ให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ เก่งขึ้นเรื่อยๆ มาได้นะครับ โครงสร้างคร่าวๆเลยของ AlphaGo นะครับ แต่ว่าลองคิดดูก่อนนะครับว่าเอาชนะแชมป์ยุโรปได้เนี่ยยังไม่ได้เอาชนะแชมป์โลกได้นะครับ นักเล่นโกที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดในปัจจุบันนะครับชื่อว่าอีเซดอลเป็นคนเกาหลี และไอตัว AlphaGo เนี่ยนะครับก็จะ แข่งกับคุณอีเซดอล ในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ก็จะได้ดูกัน สักทีนะครับ <laughs> จะได้ดูกันแล้วว่าสรุปแล้วไอ้ตัว AlphaGo จะสามารถเล่นโกะเอาชนะ นักเล่นโกะมืออาชีพที่เป็นมนุษย์ได้จริงๆแล้วหรือยัง ใครสนใจผมจะใส่ลิงก์ที่เกี่ยวข้องไว้ข้างล่างนะครับ มีบล็อกของ Google ที่อธิบายเกี่ยวกับ AlphaGo แล้วก็จะมีวิดีโอของ Nature ที่สัมภาษณ์ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง AlphaGo นี้นะครับ แล้วก็รวมถึงตัวบทความวิชาการที่ตีพิมพ์ในนิตยสารในวารสาร Nature ด้วย สามารถดูได้ในลิงก์ข้างล่างนะครับ ใครสนใจก็ลองไปอ่านดูได้ แนะนำดูวิดีโอของ Nature ก็เข้าใจง่ายนะครับ ดูอ่านบล็อกของ Google ก็จะได้ข้อมูลลึกขึ้นมาอีกนิดนึง ส่วนบทความวิชาการของที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature ก็ถ้าใครสนใจ ว่าเขาสร้างไอ้ตัว Neural Network ได้ยังไงนะครับ ก็ลองอ่านดูได้นะครับ โอเคสำหรับ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า วันนี้ขอจบลงแค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า ก็หวังว่าจะกลับมาทำ vlog กันเนอะมะนาวก็ยังทำ vlog อยู่ทุกอาทิตย์เลย ขอบคุณมากมะนาว แล้วก็แล้วเจอกันนะครับ หวังว่าอาทิตย์หน้าผมจะได้กลับมาทำเหมือนกัน โอเค บ๊ายบาย